ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กประจวบคีรีขันธ์ครับ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโอ้โหบ่ายสามก็ได้ขายแล้ว
จ้า จ้า
เจ๊เล็กขายตั้งแต่บ่ายสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขายไปแล้วค่ะคุณโจ
ขายไปแล้วนะ ชุดหนึ่งนะฮะ ก็เตรียมตัวตั้งแต่เที่ยงนู้นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาขายนะฮะ มากับน้านาสองคนเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ มันมีอยู่เพลงไม่ใช่เหรอที่เขาร้องกันว่ามากันสี่คนนะ
เอ้ย
เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรเอ่ย
<laughs> อะไรแล้วมาสี่คน อันนี้คุณโจ
เมนูอะไร
แมงดากุ้งสดหอยแครง
อือฮึ
ปลาร้านิดหนึ่งอันนี้คุณลูกค้า request มาว่าอยากได้150 บาท
อืม
นะเราก็เอาใจนะฮะ แม่ค้าขายโจ๊กโต้รุ่งเรานี่เอง
สั่งกลับบ้าน
เดี๋ยวพอเย็นมาเปิดร้านแล้วก็มาเอา
อ๋อ
แยกน้ำ กุ้งสด
กุ้งสด โหวันนี้เตรียมของมาแน่นเลยนะฮะ
เราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปค่ะคุณโจ
ใช่
เราถึงจะโควิดก็โควิดแต่เอาข้าวของมาน้อยเกิน มันไม่น่ากินนะคุณโจ
ใช่ ใช่ครับ
เหมือนบางทีหนูเอามาไม่เยอะเกินแล้ว หนูก็กะพอขายพอ คุณโจมาเจอขายไปบ้างแล้วมันก็เหลือน้อยมันก็ไม่น่ากินอีกอ่ะ
อ่าใช่ใช่
พอวันที่เห็นคนมาเยอะเอ้าคุณโจก็ไม่มาอีก
ถนนคนเดิน ยังขายปกตินะถนนคนเดินเนาะ
<laughs> เนี่ย
อืม ปลาแมงดา
เนี่ยพิเศษแล้ว150 บาท
ไข่แมงดานะครับ นี่ไหลบัว
เวลาหนูไปนั่งกินโจ๊กนะร้านเนี้ยหนูได้หมูมาล้นถ้วยอ่ะ <laughs>
อืม อ๋อเหรอ ร้านประจำใช่ไหม
ค่ะประจำบางทีไม่ยอมมาตังหนูหนูก็ให้ยำไป
ครับ
อะไรเยอะแยะไป อ่า
ต่อไปยำปูม้าไหลบัว
อร่อย จ้ะข้าวโพดนะคะชุดละ 70 2ชุดชุดละตัว
ข้าวโพด ครับ
<laughs>
แล้วหนาขำอะไร ซื้อหวยยังซื้อหวยยังนี่ครับ
แต่ขับคะ
ครับ
หนูเอาน้ำแข็งให้น้อยหนาดองของทะเลลูกค้าแต่น้อยหนาน้ำแข็งผูกกับน้ำยำ
อืม อืม
<laughs> ไปแล้วค่ะ
ครับ เบลอเบลอ
<laughs> มา
ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้บ่าย 3นะครับ
จ้ะเนี่ยเราก็
เ
ลูกค้าโทรมานะคะ
ดี๋ยวพอ4 โมงก็คนเริ่มแน่นแล้ว
ใช่
แต่วันนี้แม่ค้าถนนคนเดินรู้สึกว่าจะมาไม่ครบทุกร้านนะครับสังเกตดูได้จาก
ไม่ครบ คนที่
ซุ้ม
คนที่เขากวนก็มี
อ๋อครับ
แต่ก็อีกแหละค่ะ อ่า บางที
ใครๆก็กลัวงั้นเลยเนาะแต่ว่าเราก็ save เอานะฮะ
ใช่คุณโจน่ากินนะ
อย่างผมนี่ก็ save นี่อย่างผมก็ save ดูกัน
ไหนใช่ค่ะแม้สองชั้นด้วย
นะสองชั้นนะ
ค่ะ โจเห็นยัง
ช่วงนี้ เห็นแล้วขนมใช่ไหม
อืมน่ากินเห็นไหม
ใช่
ดูดิทำอะไรน่ากิน
ก็โควิดก็กลัวทุกคนแล้วแต่ว่าชีวิตก็ต้องดิ้นรนกันไปครับหากินอยู่นะครับ
ใช่ ถ้ามันอยู่แบบไม่ต้องกินข้าวมันก็ดีเลยนะ
ใช่
แบบมีป่าเปิดเลี้ยงไงเนาะ
อ๋อ
นะ
ยังไงก็ต้องออกมาข้างนอกอยู่ดีนะมันก็มีความเสี่ยงนะ เราไปซื้อกับข้าวก็ต้องออกมาข้างนอกเราต้อง save ตัวเองนะฮะ
ใช่ จ้ะ ใช่ค่ะ
ป้องกันกันเองนะครับ วัคซีนก็ยังไม่มีนะตอนนี้นะมิถุนานู่น
แต่ว่า แต่ตลาดประจวบบ้านเรานี่เขา
เขาป้องกันอยู่แล้วเนาะ
บางร้านเขาขึ้นป้ายเลยนะ
ถ้าไม่ใส่แมส
ถ้าไม่ใส่แมสไม่ขาย
ไม่ขายด้วย ดีนะดีครับดีครับ
ไม่แต่มันจริงนะมันทำให้เราเป็น
ไม่ใส่แมสไม่ขาย
มันเป็นในเนี้ยมันเป็นการที่ทำให้เราสร้างวินัยนะคุณโจเนาะ
ใช่จริงจริงจริง
แต่เราก็ไม่กล้าติดป้าย คนมาถ่ายไม่ใส่แมสไม่ให้ถ่ายเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่มีคนมาถ่ายเรา <laughs> จ้ะแต่ว่ามาทุกคนละค่ะถ่ายใส่ทุกคน
<laughs> อ่าครับเพราะผมใส่อยู่แล้วครับ ตอนนี้มัน ใช่ เป็นการหวาดระแวงซึ่งกันและกันซะแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ใครจะมีเชื้อในตัวบ้างเนาะ
แล้วคุณโจดู
โอ้ปูม้า
อือฮึ
ปูม้าประจวบนะฮะ เฮ้ยเสียงบึ้ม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 อะไรเอ่ย
หูทำเป็นหูดี
<laughs> ทีแรกบอกไม่อยากได้ยินเสียงนี้
มันบาดหัวใจ
ใช่ แต่ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับดูด้านนู้นนะ นี่วันนี้ แดดดีแดดแรง ตัวเมียซะด้วยมีไข่ด้วย
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ เนี่ยพอไม่ปลาร้าเนี่ยคุณโจใส่เนื้อไปได้เลย
เหรอ
เดี๋ยวนี้มีวิธีใหม่อีกถ้าปลาร้า ถ้าคุณลูกค้ายิน ทานอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยจริงๆอ่ะ
ครับ
ต่อให้แยกน้ำมาของทะเลใส่ไปด้วยได้แต่ถ้าว่าไปไกลๆอ่ะ
อืม
หนูจะแยกน้ำแยกเนื้อให้เลย
อ๋อ
บางที มันต้นทางมันไม่ได้เค็มนะชิมกันก็อร่อยดีเนี่ย
นี่ดูไข่
แต่พอไปถึงแล้วมันเค็มเค็มไหมเนี่ยคุณโจมเค็มน้ำปลาร้านะ
อืม
<laughs>
ยำปูม้า
จ้ะสองที่
ปูม้าไข่
จ้ะ
ปูม้าไข่ กลับบ้าน
ใช่คุณโจโทรมา
จริงๆอยากจะถ่ายแบบเมนูที่ว่าเป็นถาดเป็นจานนะแต่ว่าในแหละช่วงนี้คนจะเอาไปกินที่บ้านนะฮะ
ค่ะ อือหือ
แต่ก็ยังขายได้ใช่ไหมเจ๊เล็กที่ว่าเป็นจานแบบนั่งกินแป๊บๆได้อยู่
ได้
ได้เนาะ
ก็คือถ้าทานกันเยอะๆเราก็ให้ช้อนไปทำช้อนกลางอยู่แล้ว
นั่งกินร้านนู้น ครับ
นะคะ คือเราก็ช่วยกัน save นี่แหละ
อือฮึ
แต่กลัวหมดก็ต้องอดตายอะนะคะ
ครับ
จริง
โอ้นี่แมงดา
ๆอือหือ
มาอีกแล้วไข่แมงดา ร้านนี้ไม่ขาดเลยนะสำหรับแมงดานะน้อยครั้งเดียวไม่มีนะ
จ้ะ
จะมีขาประจำนะฮะ
ค่ะ
นี่ โอ้
ก็ได้อยู่ อย่างคุณลูกค้าสั่ง
แมงดาจ้า ไข่เต็มพุงเลย
ค่ะ
ไข่เต็มตัวนะครับ
คุณโจต๊อปไว้ก่อนไหม
อะไรที่โดนไหนดูสิโอ้ตัวนี้โดนตัวนี้โดนนะครับ
มันแน่นกว่าตัวนั้น
ไข่แมงดา
นะดูดิเห็นไหม
นี่ร้านนี้แน่นๆนะ
ค่ะ
ไข่แมงดาแน่นๆจ้านี่
อันน่ะ